เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นเวลาที่นักกีฬาขึ้นเอ็นนะคะแล้วเราถามว่าเขาขึ้นเอ็นเท่าไหร่เขาก็จะบอกเป็นสองค่านะคะก็คือค่าเส้นตั้งนะคะเท่านี้ปอนด์แล้วก็เส้นนอนเท่านี้ปอนด์นะคะเช่น ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด นะทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันนะตรงนี้นะคะเราจะจำลองว่าเป็นการขึ้นเอ็นนะในแนวเส้นตั้งนะคะแล้วตรงนี้เป็นตาชั่งที่เราเอาไว้ชั่งกระเป๋านะคะตาชั่งนี้นะคะถ้ามีแรงดึงอ่ามันก็จะวัดน้ำหนักได้นะว่ามันดึงเท่านี้นะคะแล้วเราก็ set zero ได้อ่ะอันนี้ set zero แล้วนะสมมติว่าขึ้นแนวตั้งเสร็จแล้วนะเวลาที่เราขึ้นเอ็นแนวตั้งเนี่ย เอ็นก็จะถูกดึงไปแบบนี้นะคะเป็นเอ็นแบบเส้นตรงๆนะคะเพื่อนๆทีนี้การจะขึ้นแนวนอนก็คือเอาเส้นเอ็นเนี่ยค่ะไปขวางแนวตั้งนะคะก็ขึ้นไปเลยนะคะอ่ะนี่จำลองนะสมมติว่านี่เป็นเส้นเอ็นนะคะก็จะขึ้นแบบไขว้แบบนี้นะคะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะทุกๆครั้งที่เราขึ้นเส้นนอนไปนะคะเส้นตั้งก็จะเกิดการซิกแซกนะคะตอนแรกเป็นเส้นตรงๆนะพอซิกแซกเนี่ยเส้นมันก็จะตึงขึ้นนะคะนึกภาพออกไหมว่ามันจะตึงขึ้นอ่ะเพราะว่ามันซิกแซกแบบนี้นะในภาพของจริงนะคะเนี่ยอ่ะนี่ เส้นนอนก็มีความซิกแซกด้วยเหมือนกันนะคะมันก็ซิกแซกทั้งเส้นตั้งแล้วก็เส้นนอนนั่นแหละนะเพื่อนๆอ่ะตอนนี้ตาชั่งอยู่ที่ศูนย์นะคะพิมจะเอาเส้นนอนออกนะดูว่าความตึงมันจะลดลงไหมนะคะ อ่ะเป็นไง อ่ะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นค่ามันมีเลขติดลบตรงนี้นะคะเนี่ย ก็แสดงว่าเมื่อกี้มันตึงกว่าตอนนี้นะคะตอนที่มันมีเส้นนอนอยู่เนี่ยค่ะมันตึงกว่าตอนที่เราเอาเส้นนอนออกนะมันก็เลยมี guideline ว่าให้ขึ้นเส้นนอนมากกว่าเส้นตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่ง guideline นี้ก็ออกมาโดย Yonex นั่นเองนะคะ Yonex ก็เป็นบริษัทอะไรคะเป็นบริษัทอันดับหนึ่งเกี่ยวกับแบดมินตันนะเนี่ยการที่เราขึ้นเส้นนอนมากกว่าเส้นตั้งนะคะก็เพื่อที่จะให้อะไรคะเส้นตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยปุ๊บนะคะสมมติว่าความตึง ยี่สิบห้า เส้นนอนถ้าเกิดว่า ยี่สิบห้า เหมือนกันนะคะจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ ยี่สิบห้า ก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาดึงสมมติว่าดึงเส้นเอ็นมาทางนี้เนี่ยนะตรงเส้นเอ็นที่ต่อกับเครื่องดึงเนี่ยค่ะตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยยี่สิบห้า จริงนะคะแต่ถ้าบริเวณที่มันอยู่ไกลๆนี่ล่ะเส้นเอ็นบริเวณนี้นะคะต้องผ่านแรงเสียดทานจากเส้นเอ็นเส้นตั้งนะคะมันจะมีแรงเสียดทานอยู่นะคะแถวๆนี้ก็อาจจะไม่ ยี่สิบห้า ก็ได้นะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเออเส้นเอ็นนี่มันแบบอ่ามันลื่นหรือมันฝืดยังไงนะเส้นเอ็นแต่ละยี่ห้อนะคะแต่สมมุติว่ามัน ยี่สิบห้า จริงๆนะคะเราขึ้นเส้นตั้ง ยี่สิบห้า เส้นนอน ยี่สิบห้า พอขึ้นเส้นนอนเสร็จหมดนะคะเส้นตั้งตอนนี้จะไม่ ยี่สิบห้า แล้วนะมันจะตึงกว่า ยี่สิบห้า นะคะก็อาจจะเป็น ยี่สิบห้า กว่านะคะตอนที่ขึ้นเอ็นแบดมินตันนะคะเขาขึ้นเส้นตั้งก่อนนะคะเวลาเราดึงเส้นตั้งเนี่ยค่ะเฟรมมันก็จะกลมลงมาข้างล่างนะคะเรามาทางนี้นะนึกภาพออกไหมพอเราดึงเส้นนอนถ้าแรงดึงมันไม่เท่ากับเส้นตั้งนะคะ เฟรมมันก็จะยังกลมๆลงมานะคะ เพราะว่าถูกแรงดึงจากเส้นตั้งนะ เพื่อที่จะปรับหน้าไม้ให้เป็นรูปทรงแบบฟอร์มแบบตั้งต้นนะคะ ตอนแรกแรงดึงแบบนี้ใช่ไหม มันก็ต้องมีแรงดึงทางด้านเส้นนอนเนี่ยที่เท่ากันกับเส้นตั้งนะคะ แล้วถ้ามันดึง ยี่สิบห้า ล่ะ ตอนนี้เส้นตั้งมันไม่ ยี่สิบห้า แล้วไง มันก็ต้องเพิ่มเส้นนอนไปอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ทาง Yonex เขาก็เลยแนะนำเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะ หนึ่ง ปอนด์ สอง ปอนด์ สาม ปอนด์นะคะ แต่ถ้าดึงปอนด์เท่ากันเนี่ยมันน้อยแน่ๆนะ สมมุติขึ้นเส้นตั้ง ยี่สิบห้า เส้นนอน ยี่สิบเจ็ด สรุปสุดท้ายก็คือเส้นตั้งก็จะเกิน ยี่สิบห้า ไปหน่อยๆนะคะ อาจจะ ยี่สิบหก อ่ะ เราเราไม่รู้ตัวเลขที่แน่นอนนะ เส้นนอนเนี่ย ยี่สิบเจ็ด แต่มันก็อาจจะไม่ ยี่สิบเจ็ด จริงนะคะ เพราะว่ากว่ามันจะดึงมาเนี่ย มันก็มี friction ตรงนี้นะคะ แรงเสียดทานนะ มีตรงนี้นะคะ ก็ไม่แน่ว่ามันจะ ยี่สิบเจ็ด ไหมนะคะ คือส่วนที่มันไกลเวลาเราดึงเส้นเอ็นน่ะ ไกลเครื่องอ่ะ มันอาจจะไม่ ยี่สิบเจ็ด ก็ได้ อ่ะ อันนี้นะ อันนี้ชาวเน็ตเขาก็บอกมานะ ถ้าขึ้นสูตร ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ โดยเฉลี่ยเราก็จะได้ไม้ที่ความตึงประมาณ ยี่สิบหก นะคะ อันนี้ตัวเลขก็ไม่แน่นอนนะคะ อันนี้ก็ประมาณประมาณการเอานะคะ เพื่อนๆก็ลองจินตนาการภาพตามนะ ซึ่งข้อมูลที่พิมพ์เอามาบอกเพื่อนๆนะคะ พิมพ์ก็หามาในเน็ตนะคะ พิมพ์ก็ไม่ได้เป็นคนที่ขึ้นเอ็นนะ ไม่เคยขึ้นเอ็นนะคะ แต่สูตรนี้ก็อาจจะมาจากช่างที่เขาขึ้นเอ็นนะคะ เขาขึ้นเอ็นเส้นตั้ง ยี่สิบห้า แล้วก็เส้นนอน ยี่สิบห้า แล้วก็พบว่าเฮ้ยทำไมหน้าเฟรมมันอาจจะอ้วนๆหรือเปล่านะ เขาก็เลยมาเพิ่มแรงดึงที่ตรงเส้นนอน ก็พบว่าอ๋อหน้าเฟรมมันเออ original shape แล้วนะ อะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จึงเป็นที่มาของการขึ้นเอ็นที่ว่าเส้นตั้งเส้นนอนไม่เท่ากันนะคะ โดยที่เส้นนอนนะคะต้องมีค่ามากกว่าเส้นตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ปอนด์ สอง ปอนด์ สาม ปอนด์นะคะ อ่ะก็รู้ไว้ใช่ว่านะคะเพื่อนๆ